โอเค ทีนี้โอเคแล้วใช่ไหม หืม ทีนี้โอเคแล้วใช่ไหม เสียงหาย เอาเวรกรรมอีก เอา เสียงโอเคไหม เสียงได้ก่อ กล้องค่อยชัด ไม่ค่อยชัด เอา มันมืดอ่ะ ชัดไหม กล้องมันมัวบ่ กล้องไม่ค่อยชัด เออ ใช่แล้ว กล้องไม่ค่อยชัด นี่กล้อง Oppo เสียงเหรอ เสียงมาแล้ว โอเค เราเล่นกันสองคนนี่แหละ โอเค เออ อุ้ยตายแต่เนาะ ผีบ้าก็ผีบ้อง ดูฟักไฟงามงาม ทำไมมันเป็นเป็นตะลาลาลายอ่ะ กล้องกล้องอ่ะ ฮะ ฮะ กุ้ง โอ อ๋อ โอเค ทำไมกับพี่มันแปลกๆอ่ะ กล้องอ่ะ เอ้ากล้องพี่พังเหรอบอกอันนี้ กล้องมันเป็นยังไงกุ้งบอกมา มันแปลกๆนะเนี่ย เดี๋ยวโทรไปหาก่อน ตาลายแล้วเด้อตอนนี้นะ กลับมาพอช่องตัวเองแล้วตาลายเด้อ มันมัวมัวยังไงใช่ไหม เอ้ากล้องเป็นอะไร <laughs> ก็บอกแล้วว่ากล้องมันเป็นอะไร เอา อ๋อ โอเคไหม เอากล้อง <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เอากล้องมันเป็นอะไรนี่ เออ เอาทีนี้ก็ไปใหญ่อีก <laughs> กำลังทำอยู่ กล้อง ปิดไฟ เอานี่ไฟ ปิดจอ เอาทำไมมันมืดจัง <laughs> เออ เอาอันนี้จะไปหนัก เอา <laughs> มันต้องปิดตัวนี้นี่ เอาไปปิดตัวไหนวะ ปิดฟิวเจอร์ เอาปิด นี่ไม่ไม่ได้ เปิดมุมหน้ากองกล้อง เอานี่ยิ่งหนักเข้าไปอีก เออ โอเคไหม ฮะ อ้าวมันทำไมเป็นอย่างนี้ ย้อนไปไหนมอ อันนี้เหรอ เอา บันทึกวิดีโอสตรีม มันไม่ได้ยากเมินเลยอันนี้มันเครื่องไม้กุ้ง อืม เอาไปหนักเข้าไปอีก ก็นั่นแหละ กล้องนี่มันชัดนะ โฮม อันนี้เหรอ เออกล้องมันเป๊กๆว่ามันหมุนไปทั่วเลยว่ะ แต่ลืมแต่ลาย
กุ้งยังหมุนกล้องพี่พูดได้เลยนี่
ไม่แล้ว
หันขึ้นบนเออ
เจ๊แล้ว
เอ้าทำไมทำไมกุ้งหันได้อ่ะ
กันนั่นเนาะก็เป๊กกันนั่นนะ
หัวไอ้เนี่ย ตัวปั๊บเป็น องศาอย่างนี้ก็
เอานี่จะไปนี่จะนักเข้าไปใหญ่แหมอ๋อ ก็ไม่ได้ปั๊บอย่างสักอย่างนะ
ทำไมกล้องทำไมกล้องคนอื่นยังหมุนได้อ่ะ
ก็นั่นค่ะ เอาปีกับหมุนนี่อันดับเครื่องหนึ่ง อ่ะอันนี้มาหาปีแล้วนะ
ลองกราฟกล้องสองหน้ามีพุทธเหรอ
ก็นี่กลับแล้วประเดี๋ยวนี้เอาเอาจะไปใหญ่
ไปไงล่ะ
เอาเอาเอาไหนหน้าอยู่ไหนขนาดตัวเองยังไม่ได้หันหน้าหันหน้าตัวเองไปโอ้ เอา โอ้ อันนี้มันเป็นอย่างวะ อันนี้ได้ก่อ เอา เอา
พูดปั๊บกล้องเข้าไปเมนูกล้องเขาหรอ
เอากล้องไหนมา
เมนูแบบมันมีก็เมนูปั๊บกล้องปั๊บ
มันมามีเนี่ย
กำลังเข้าใจนอนทุกคน กำลังมีคนผู้ติดตามสามคนเหรอ
อืม
จะเข้ามาพอเขา
บอลองยะพอก่อน อันนี้ก็บ่ได้กะ
มันได้อะ
โอ้ ยุ่งขนาดเลยมันเดี๋ยวนี้เนี่ยเอาไม้ลงไม้
เอาลงทำไมล่ะ
ลงไม้ลองไปเช็คกล้องก่อน อ๋อวากาตะ
ได้ยัง
<laughs>